ป่าผักกันจองเขาก็มีน้ำแต่กี้ข้าไปเป่งใส่แต่ข้าว น้ำก็ได้ฝนเขาก็รินมาเขาก็ได้ ลงมาสระ ตรงนี้ก็มีโหระพา มันบักฮุงอย่างไรของบ้านได้เป็นหน่วยกำลังออกดอก มันก็มีบักฮุง กำลังจอหน่วย บักแข้ง ผักอีตู ใบกะเพรา ทางนี้ก็มีบักพริกส้มอีก กำลังเป็นหน่วย บักฮุงอีกแล้วท่านทั้งนี้ ฮุงมีรอบสวน